มื้อนี้สิมาขอนำเสนอนิทานสั้นเรื่อง แมลงวันจอมกวนกับจิ้งจกน้อยจอมเย็นชา มื้อนี้ก็สิมีแมงวันน้อยตัวหนึ่ง มันสิมาเลาะหาอาหารกิน เหลียวไปเหลียวมาก็เห็นโต๊ะกินข้าวอยู่บ้านหนึ่ง รู้สึกว่าสิมีเศษอาหารก็เลยบินมาเลาะ บินไปบินมาก็มาจ๊ะเอ๋กับจิ้งจกหรือว่าขี้เกียจจ่อยน้อยตัวหนึ่ง มาจดๆ จ้องๆ ก็สงสัย แมงวันน้อยตัวนี้ก็เข้าไปทักทาย เฮ้ย ว่าไงเจ้าจิ้งจกน้อย เจ้ามายืนจดๆ จ้องๆ อะไร เจ้าคิดจะกินฉันเหรอ มาเลย มา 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 แน่จริงก็กินให้ได้สิจ๊ะ ตามฉันทันหรือเปล่า มาเลย เฮ้ เจ้าแมลงวันตัวจอมป่วนนี่ เจ้าไปไกลๆ ฉันเลย ฉันละรำคาญเจ้าจริงๆ เลย ฉันแค่มาสูดอากาศบริสุทธิ์ มาเดินเล่นเฉยๆ ฉันไม่อยากจะกินเจ้าหรอก เจ้าน่ะตัวอัปลักษณ์ ไม่เห็นน่ากินตรงไหนเลย มันจะอร่อยได้ยังไง ทั้งตัวก็มีแต่ขี้ ไม่เห็นน่าอร่อยเลย นิทานเรื่องนี้สอนว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า อย่าไปยุ่งกับชีวิตคนอื่น ชีวิตจะได้สุขสงบจ้า